สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม iOS นะชื่อเกมว่า Navy Ship นะฮะ อ่าเป็นเกมแนวเรือรบนะฮะ เป็นแนว arcade ผสมแอคชั่นนะซึ่งเราสามารถซื้อเรือรบได้ต่างๆนะและสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะฮะเห็นไหมดูฮะโอ้โห ก็มีทั้งเรือญี่ปุ่นเรืออเมริกาและเรือหลายๆประเทศนะที่ดังๆนะอย่างคันนี้ Yukikaze นะฮะ Yukikaze นะฮะแล้วก็เรือลำนี้ก็จะเร็วนะฮะ เร็วแรงทะลุนรกนะฮะ fast สิบ ไม่ใช่แล้ว ฮะตอนนี้ผมใช้เรือรอยัลนะฮะคันนี้อยู่ลำนี้อยู่นะฮะซึ่งก็โหดมากซึ่งผมกำลังจะเก็บตังค์เพื่ออัพเรือของสหรัฐเรือลำนี้นะฮะ อ่าแต่ผม อัปเกรดแป๊บนะ ผมซึ่งแบบว่าใช้ iOS แล้วมันรู้สึกว่าจะเซ็งบางอย่างคือผมไม่สามารถเห็นเงินที่ผมสะสมได้ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ตรงมุมขวาบนเนี่ย เนี่ยผมก็เล่นไปถึงด่านเอ่อ ด่านนี่นะฮะหก ได้ด่านสาม stage สามแล้วนะ ซึ่งด่านแรกๆเนี่ยผมเล่นให้ดูด่านแรกๆนะฮะ เอาเอาบอสด่านด่านหนึ่งเลยแล้วกันนะ บอสด่านหนึ่งนั้นก็มีเรือออกมาประมาณแปดลำฮะตอนเราปล่อยเครื่องบินออกไปแล้วฮะ จังหวะนี้ฮะเราก็ทำการค้นหาศัตรูซัดเข้าไปโอ้ เราต้องคำนวณเอ่อ ว่ากระสุนเราจะไปกว่าจะไปถึงมาเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่แล้ว ศัตรูจะโดนต้องโดนเอ่อแล่นเรือมาโดนกระสุนเราตรงไหนนะฮะแหมใช้ แบบว่าคันคาดคะเนฟิสิกส์กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็มันก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ ก็วิธีการบังคับคือใช้นิ้วโป้งซ้ายนะ นิ้วโป้งซ้ายในการบังคับเรือนะขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้นะนิ้วโป้งขวาในการบังคับปืนนะหรือมุมมองนะ เกมภาพเขาให้ นะจบแน่นอนดอกนี้ แล้วก็หมุนหาเรือศัตรูนะมายังเอ่ย อ๋ออยู่นี่นี่เองเหรอ ไอ้เรือศัตรูจะมีเอ่อบอสจะมีเครื่องบินด้วยนะ ป้าเขาให้นะ เราจะกำจัดเรือศัตรูลูกกระจอกให้หมดก่อนดีกว่านะ เพื่อเป็นการสะดวกต่อการการทำงานของเรานะ ป้าป้าป้าเขาให้ เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาละครับเราก็เดี๋ยวจัดการลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกลูกกระจอก เหลืออีกลำหนึ่งนะ โอ้ยิงเป็นเส้นตรงเกินไป การเล่นเรือที่ดีฮะเอากำเลย จี จี นะกดผิด นะเราต้องมองด้านข้างเสร็จแล้วก็หันยิงไปยิงอย่างนั้นแหละครับผม การยิงแบบว่าของเรือที่ดีคือต้องยิงด้านข้างนะ เพราะว่ากระสุนโอ้โห นะยิงด้านข้างคือปืนทุกทุกกระบอกเนี่ยสามารถหันไปยิงได้หมดนะ ถามว่าพี่เกมนี้ซื้อไหมพี่ก็จำไม่ได้ว่าซื้อหรือเปล่าเห็นเมื่อก่อนมันเขาบอกว่าฟรีแต่พี่รู้สึกว่าพี่จำไม่ได้ว่าซื้อหรือเปล่า รู้สึกว่าซื้อประมาณสองเหรียญหรือหกสิบหก หกสิบกว่าบาทประมาณนั้นนะ ยิงเข้าไปโอ้เช่ เราสามารถกางโล่ได้เลยฮะแป๊บ บอสด่านหนึ่งง่ายๆอู้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ได้มาห้าสิบเพราะว่าผมผ่านไปแล้วไง นะครับผมจะพาไปดูด่านสามนะ ซึ่งจะเป็นศัตรูแบบว่าที่เก่งขึ้นนะ ศัตรูที่เก่งขึ้นและเยอะขึ้นนะ มาที่ stage สามกันเลยทีเดียว stage สาม mission เก้านะฮะ เอาละครับ ตรงนี้ต้องใช้ทักษะในการหลบบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะแล้วก็ใช้ดวงและส่วนใหญ่ เรือสิบลำฮะเราต้องทำการกำจัดให้ได้ โอ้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 ถึงโดนก่อนเลยเออเช่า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  ป้าก็ให้โจโจนะฮะ อ่าล็อกหลบล็อกหลบฮะเสร็จแล้วก็ยิงเข้าไป เราลองอือเทเลยเออโอ้โหหลบโอ้โหหลบหลบหลบยังไงเนี่ยหลบยังไงให้เต็มเต็มดอกนะฮะ อ๋อเครื่องบินช่วยยิงด้วยฮะ ยังไงคะยังไงคะ ชนชนไหมเออ โอ้โห เกิดต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวฮะโอ้โห เรือนี่โหดจริงๆฮะ เฮ้ยโอ้โหใส่โล่ป้องกันทัน คืออันนี้ผมเล่นเล่นไม่ฉลาดเท่าไหร่นะผมโดนยิงรัวๆเลย ที่จริงการเล่นเราแบบว่าศัตรูลุมเยอะขนาดนี้ เราต้องห้ามโดนยิง จุ้งเลยเอาใหม่นะ หลายคนพี่อยากผมอยากเห็นเรือของของญี่ปุ่นบ้างครับได้เดี๋ยวพี่เอาเรือญี่ปุ่นมาเล่นให้ดูนะเรือลำนี้นะ ซึ่งจะบอกว่าเลือดน้อยชี้หายเลยนะ เราจะเอาเรือญี่ปุ่นลำนี้มาให้เล่นให้ดู Yukikaze ฮะ Yukikaze หรือว่าใน kantai คอลเลคชันเรียกว่าน้องบีเวอร์นะ ใช่หรือเปล่าผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดถ้าเกิดผิดก็ขออภัย ซึ่งในด่านหนึ่งด่านสองเนี่ยถือว่าเธอใช้ได้เลยนะ นั่นไงแป๊บเดียวโดนยิงไหม้แล้วฮะ เอาละครับจังหวะนี้ เอาไม่โดน โอ้โหแย่เลยฮะปืนเบามากฮะไม่เหมาะสำหรับด่านนี้เลย เราต้องเล็งฮะไป อ่า ต้องมีสมาธินิดนึงนะฮะ อือหือ มันมีทั้งเอ่อเกมนี้มีทั้งในเอ่อ iOS และ Android นะฮะใครที่อยากเล่นก็หาโหลดได้เลยนะจ๊ะ อือหือ เราก็ใกล้จะพังฮะ เดี๋ยวโผล่มาอีกหกลำ นะฮะ โผล่มากันทำมะเขือเลเซอร์อะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ยเยอะแยะนะฮะ ไม่เคยรู้อู้อู้อู้ล็อกหลบโอ้โหโอ้โหนะ Yukikaze ฝ่ากระสุนนะ พิชิตมันนะโอ้โหฝ่ากระสุนพิชิตมันนะจะจะจมแล้วฮะอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราต้องเอาเรือรอยัลโซโซโซสเคนเคนมานะฮะ ยิงเข้าไปฮะ โอ้ถ้าเกิดผ่านนี่ก็โคตรดวงเลยฮะ สมก็เป็นเรื่องแห่งดวงดวงโชคชะตาฮะ โอ้โหโอ้โหนะฮะ จะผ่านเลยไหม Yukikaze ฮะ โอ้โหเฉียวตูดไปเฉียวตูดมานะ อ้าวเหลืออีกสี่ลำเท่านั้นเอง โอ้โห เฉียวนิดเดียว ของมันก็ใกล้จะพังหมดแล้วนะมา อีกนิดเดียวเท่านั้นฮะ นั่นเหลืออีกสามลำเท่านั้นเอง สองลำฮะ โอ้โหหนึ่งลำฮะเฮ้ย นี่มัน Yukikaze ของแท้เลยนะ <laughs> โอ้โห Yukikaze จริงๆเลยนะ แม่น้องบีเวอร์ของเรานี่สุดยอดจริงนะ ช่างเป็น Yukikaze ของแท้จริงๆนะ Yukikaze นั้นในตามประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองคือเป็นเรือที่รอดพ้นจาก สมัยยุคสงครามโลกนั่นเองนะ เขาบอกว่าไปรบกันที่ไหนฮะเรือลำอื่นพังหมดนะเหลือแต่ Yukikaze ที่แบบว่าบางทีก็เสียหายเล็กน้อยนะฮะคือแบบว่าแทบจะไม่เป็นอะไรกันเลยนะก็กลับฐานมาได้แล้วก็รอดพ้นมา ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองได้นั่นเองนะ Yukikaze เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือหัวกันอีกแล้วนะฮะ Royal Soul อ่ะเราอัพเกาะฮะ นะผมขออีกรอบหนึ่งนะ ผ่านได้ไงวะงงเลยนะ Yukikaze ผ่านเฉย ยูกินี่มันยูกิจริงอ้าวปล่อยเรือไปแล้วฮะ สิบลำฮะ เราต้องการการลบกับมันสิบลำฮะ จังหวะนี้ยิงไป จะบอกว่าที่มันผ่านได้เพราะ Yukikaze เป็นเรือที่เร็วเร็วใช้ได้ระดับหนึ่ง นะมันเลยทำการบุลเลตลูฟมังฮะพาอยู่กระสุนนะไม่ใช่ไม่เกี่ยว พังไปสองลำแล้ว อือหือเรียบร้อยครับเป็นไง หงายท้องเลยหงายท้องไป อ้าวพังหมดแล้วค่ะ ตรงนี้เราต้องเอ่อควานหาศัตรูแล้วนะฮะตรงนี้ ยิงไป ยิงรัวๆฮะไม่คำนึงถึงกระสุนเลยฮะ กระสุนมีไม่มีไม่รู้ฮะเพราะมันเกมอาร์เคดนะฮะ โอ้โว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 ้ โว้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  เฮ้ย Yukikaze รอดได้นะเว้ย มึงเป็นเรือที่ดีกว่ามึงรอดไม่ได้ได้แย่แล้วนะฮะ เอ้า สรุปก็ไม่รอดนะฮะก็ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเกม iOS นะอีกเกมหนึ่งนะ Navy Ship นะฮะ Navy Ship หรือว่าใครหาไม่เจอก็ World World Warship Battle นะเอ้ย World Warship Combat นะมันมีหลายชื่อนะฮะนะครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย